วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยลาวงวดประจำวันจันทร์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับ คลิปนี้มีด้วยกันสี่สูตรนะครับ ก็สูตรแรกนะครับนำเลขหลักร้อยนะครับมาบวกสอง คงที่นะครับส่วนสูตรที่สองสูตรที่สามที่สี่นะครับ จะเป็นเลข ที่เรียงกันนะครับแต่ไม่ได้เอาผลลัพธ์ ประจำหลักใดหลักหนึ่งมาบวกแต่อย่างใดก็ต้อง ดูกันต่อไปนะครับ สูตรที่สองนะครับ ที่เริ่มกันที่งวดวันที่ยี่สิบหกพฤษภานะครับนำผลออกนะครับที่เป็นเลขสองนะครับมาบวกหนึ่งคงที่นะครับสองบวกหนึ่งได้สามนะครับก็ไปถูกหลักร้อยนะครับ แล้วก็นะครับ นำ หลักร้อยที่ออกเลขสามนะครับมาบวกหนึ่งอีกทีนะครับ ก็จะได้เลขสี่นะครับงวดวันที่สามสิบก็ไปถูกหลักหน่วย บนนะครับ แล้วก็ใช้สูตรนี้นะครับ ไปคิดหาเลขนะครับงวดวันที่ยี่เอ่อขออภัยงวดวันที่สองมิถุนายนนะครับ ก็เลขสี่นะครับมาบวกหนึ่งก็ได้เลขห้านะครับ แล้วสูตรที่สองนะครับที่ เราใช้ผลออกนะครับ งวดก่อนวันที่ยี่สิบหกนะครับก็คือเลขเก้านะครับมาบวกสองก็ได้เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ นำเลขหนึ่งมาบวกสองนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งมาบวกสองนะครับได้เลขสามนะครับก็ไปถูกหลักร้อยนะครับ แล้วก็นะครับ นำงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ มาบวกสองได้เลขห้านะครับ ก็งวดวันที่สามสิบนะครับ ก็ไปถูกหลัก พันหรือหลักสิบ ล่างนะครับ แล้วถ้าใช้สูตรนี้นะครับ หางวดวันที่สองมิถุนายนนะครับ หลักร้อยก็คือเลขสองนะครับมาบวกสองคงที่ก็ได้เลขสี่นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์สองตัวแล้วนะครับคือเลขสี่กับเลขห้านะครับ แล้วก็ ไป กันต่อที่สูตรที่สามนะครับ ก็ใช้ผลออก งวดวันที่ยี่สิบหกพฤษภานะครับ คือเลขหลักสิบนะครับ นำมาบวกหนึ่งนะครับเออไม่ใช่ขออภัยลบหนึ่งนะครับ ก็ จะได้เลขสามนะครับ งวดต่อไปนะครับ ตามที่ปากกากำลัง ชี้อยู่นี่ครับ นำมาลบหนึ่งนะครับได้เลขสองนะครับ เหมือนเป็นเลขถอยหลังนะครับ แล้วก็นะครับจะหางวดวันที่สองที่เป็นงวดหน้านะครับ ก็นำเลขสองนะครับ มาลบหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับ ก็สังเกตได้ว่านะครับ เลขจะเรียงถอยหลังกันมาเลยนะครับ สี่สามสองนะหนึ่งนะครับ ได้ผลลัพธ์สามตัวแล้วนะครับ คือเลขสี่เลขหนึ่งเลขห้านะครับ ไปที่สูตรสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสูตรบวกหนึ่งนะครับนำผลออกงวดวันที่ยี่สิบหกพฤษภานะครับ ที่เป็นหลักหน่วยนะครับนำมาบวกหนึ่งนะครับ ก็ได้เลขเจ็ดนะครับงวดนี้ก็ไปถูก หลักสิบบนนะครับ แล้วก็นำหลักสิบบนนะครับ มาบวกหนึ่ง ก็ได้เลขที่เป็นเลขเจ็ดนะครับ มาบวกหนึ่งได้เลขแปดนะครับ งวดวันที่สามสิบได้เลขแปดถูกหลักสิบบนนะครับ เดี๋ยวก็ไปกันต่อที่สูตรนี้นะครับ เพื่อจะหา นะครับ งวดวันที่สองมิถุนายนนะครับ เลขแปดนะครับ มาบวกหนึ่งก็ได้เลขเก้านะครับ โอเคครับผมได้ครบแล้วนะครับ คืออ่าผลลัพธ์ที่จะนำมาเล่นหวยงวดวันที่สองมิถุนายนนะครับ เลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้านะครับ โอเคครับผม ไม่ได้ฟันธงว่า จะมาหรือเปล่าครบ หมดทุกตัวหรือเปล่านะครับ อาจจะมาแค่บางตัวหรืออาจจะไม่จะอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะ เรียงหลักตามนี้นะครับ ต้องไปกับเลขเอาเองนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะเราไม่ได้อยู่ประเทศลาวนะครับ ส่วนใครที่อยู่ประเทศลาวก็ ที่ได้มาดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยรวยทรัพย์หมดหนี้กันทุกคนนะครับ โอเคผม สวัสดีครับ